พวกเราโถมบ้องไปที่บ้านอเวจีเยอะมาก ตอนนี้เราได้เปรียบสุดๆ กว่าบ้านอเวจีจะรู้ตัวเนี่ยบ้านก็แหกไปครึ่งหลังแล้ว แต่จู่ๆก็มีบูดูลงมาบนหัวบ้านแคมป์เรา รอตั้งนาน
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยมาดู
มาดู เสียงมาดูเสียงมาดู
ดูมาทางเราไอ้เหี้ย
ลบ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยเตรียมกระโดดหลบเตรียมกระโดดหลบ เฮ้ยย้อนแล้วย้อนแล้วย้อนแล้วเอากระโดดเอาตัวมงเอาตัวมง ยกเตียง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 อพยพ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  ยกเตียงก่อนยกเตียงก่อนขอค้อนหน่อยขอค้อนหน่อยไอ้เหี้ยค้อนหมด เฮ้ยลูกร้องลูกร้องลูกร้องไอ้เหี้ยเตียงกูอยู่ไหนวะ เฮ้ยระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมาเหี้ยลบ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 อ้ากูตายเหี้ย
เดดแมนเดด
มาแล้ว พวกผมโดน F1 ตายกันเยอะมาก เตียงใหญ่ผมก็แตกเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ผมเหลือแต่เตียงเล็ก แต่ผมยังไม่ยอมแพ้ ผมรีบกลับบ้านไปเอาเซ็ตและนั่งฮอรีบมาเติมให้ไว
ดีด้วยทำไมเขาหายไปหมดวะไอ้เหี้ย
แพงไหนผมจะติดระเบิด
มี AK ให้ใครไม่มีปืนวะผมมี AK ให้กระสุนก็มี
ลบลบลบ
ระเบิดแล้วติดระเบิดแล้วติดระเบิดแล้ว ระเบิดแล้วติดระเบิดแล้ว
มาแล้วไม่ใช่หรอ
เอาสู้ได้ติดระเบิดแล้ว
Yes Jesse come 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 come
ตายละไอ้ตัวปืน
Jesse hey hello behind behind
ระเบิดแล้วติดระเบิดแล้ว
come come come
เอาสู้ได้ติดระเบิดแล้ว
เหี้ยระเบิดทัวร์เลยกำแพงที่เขาเข่าเออเปิดกำแพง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 หินเปิดกำแพงหิน
พี่งั้นพี่แค่ไหนดีเดี๋ยวผมยิงให้
วิ่งวิ่งดูวนวนรอบๆเลยเอ้ยขบวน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 
เปิดประตูหน้าดีกว่ามั้งพอดีได้ปืน
ไอ้ทุบล็อกผมมาดิ
เต็มเลย
ไอ้ปาร์คเข้ามาใกล้ๆดีไอ้ปาร์ค เหี้ยเออสวยสวยสวยกำแพงแตกกำแพง
ประตูหน้าเลย
เข้าไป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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ผมวิ่ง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 ผมคุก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 
วงในเลย
รอดรูแล้ว
พี่เบสพี่ยิงป้อมปืนอะไรพี่เข้ามาพี่ตามผมมาพี่เบสพี่ตามผมมาพี่เบส
พี่มีธนูนะ
พี่ไปตามผมมาตามผมมาพี่เบสพี่ตามผมมาพี่เบสพี่ตามผมมาพี่ ลองนี้เลยพี่เราเก็บเซตเดี๋ยวผมตัดให้พี่ผมตัดให้เดี๋ยวผมตัดให้
เฮ้ยใครเอาใครมีแม่บ้อง
ปืนได้เนี่ย
โดน
ใครมี
พี่เวทยิงใครพี่เวทยิงใคร
ยิงมันยิงมัน
ตัวเปล่าเหรอ
ผมมี
โอเคไหน
ต้องให้ผมมีต้องให้ผมวิ่งมาหาอยู่ตรงไม้
มันกำลังมา ระวังนะระวังนะ
ป้องไหนป้องไหนป้องไหน
reload อยู่พี่ reload อยู่พี่
โนบิตะได้ไหมโนบิตะ
ไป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 ดันไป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 
ยิงให้ยิงให้ยิงให้
ผมได้ชนะ
เอาปืน
ตาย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 
สวยพี่
สวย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 
อยู่นี่มีปืนอยู่นี่มีกระสุนดำมีกระสุน
เอาเอาจอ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 เฮ้ยเราไหวเราไหวประตูนี้เราชิวของเยอะของเยอะของเยอะ
ไอ้หลังชุดเต็มมาเต็มเลยไอ้หลังชุดเต็มมาเต็มเลย
ลุ้นของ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 
ของเต็มเลยของ
ลุ้นของลุ้นของลุ้นของ บ้องบ้องมีบ้องมีบ้องมีบ้องดูนี่มีลูกเปล่ามีลูกเปล่ามีลูกเปล่า พี่รุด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 
มีกระสุนดำมีกระสุนดำ
เข้ามาผมกำลังเข้ามา
พี่ออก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 
ทิศเอ
ไอ้ของเยอะของเยอะของเยอะเราได้เหล็กเราได้เหล็กเราขึ้นบ้านได้
ตายสามพี่ตายสามนะผมตายสามตายสาม
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยมีคนโดนลงมีคนโดนลง
ตาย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 
ดึงหน่อยดึงหน่อยคนนึงดึงหน่อยคนนึงของคนนึง
มาของนี้
เราไหวเราไหวเราไหวเฮียเราไหว
ไอ้แม่
พี่ตายตาย
สวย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 
สวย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 
เฮ้ยพี่โยนปืนไว้ตรงห้องเรานะ
พี่เซ็ตเซ็ตเซ็ตมากพี่
มาเป็นตะกับเองเนาะ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เฮ้ยพี่หลังเข้าพี่ทาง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 มือ
เฮียพี่เข้าบ้านพี่เข้าบ้านพี่เข้าบ้านมาเข้ามาพี่เข้าบ้านเข้ามาเฮีย เฮียพี่บ้าพี่ข้างพี่ข้าง
พี่ดาวคู่ไหนพี่ทางอยู่บ้านคนเลย
เฮียมันยิงกูจากไหนวะเฮีย
เรื่องของกูดาวมันเลย
เฮ้ยผม
ไอ้เนี่ยพี่เบสไหวพี่พูดคำเดียวเลย
เดี๋ยวพี่ไปประเมินกับประเมินกัน
โอเคพี่ประเมินก่อน
เป็นขบวนเลย
ไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยมันกล้าไม่กล้าแตก
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยมีอะไรไม่ได้
เฮียกูจะหลุดเลย
ต้องคนรูดได้อ่ะ เตียงน้อย
แต่ได้
โดนได้เลยพี่มันเอาไปหมดแล้วพี่
กูเสียดายตอนนั้นมันน่า
ตายหนึ่ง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 
เฮียเราตายหมดแล้วเฮียเราตายหมดแล้ว
มันเล่นตรงผมได้นะมันเล่นตรงผมได้นะ
เฮ้ยเอาไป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 โอเคโอเคอุ้ยพี่เบสเอาไงพี่
เติมดิเติมดิเรามีพลังเรามีพลังเราชนะ
ตาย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 สองตายสองตายสอง
ให้
ตายตายตาย
ไอ้พี่น้ำสองหลังเข้าหลังเข้าเข้าตูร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 ูนี่
ตาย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 
ผมมียาผมมียาเต็มเลยผมมียาเต็มตัวเลย
เวียดมาเวียดมามีเทสที่นี่มาไหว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 
ไม่เป็นไร
เฮ้ยใครเล่นกระสุนยาว
ไหวพี่
ไม่เราต้องเล่นใจเย็นใจเย็นนะ
ล่างกระตบล่างกระตบข้างใน
เฮ้ยทะลุเขาตอดแม่
เล่นใจเย็นแบบน้ำอ่ะเล่นใจเย็นแบบน้ำอ่ะ
เออใจเย็นแบบน้ำ
เล่นแบบน้ำเล่นแบบน้ำอย่าเล่นแบบไฟ
โทษพี่ยกมือดีผม
ใจเย็นแบบน้ำอ่ะใจเย็นแบบน้ำอ่ะ
นะพี่
ไอ้พี่เบสไอ้พี่เบสไอ้
ตรงไหนวะ
โยนของหลังปืนได้เนี่ย
ตาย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 ไอ้ที่นี่มีกระสุนโคตรเยอะไอ้ที่นี่กระสุนโคตรเยอะ
รวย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 เล่นแบบน้ำเล่นแบบน้ำอะไร
พี่จะมาพี่จะ
ไอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายไม่ตายไม่ตาย
ตาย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 ไอ้มันตาย
ไอ้มัน
ใครมายิงผม
ไอ้ไปด้านหลังหลัง
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ตาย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 
สวยสวย
เติมมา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 เราไหวอยู่ยังไหวอยู่ไหวชิวไหวชิวพี่เบสไปเอาชุด
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ไปเอาปืนพี่ไปเอา
พี่เล่นแบบน้ำพี่เล่นแบบน้ำอยู่พี่เล่นแบบน้ำอยู่สู้ไป
ตายตายตายไอ้มันตายไอ้มันตายไอ้มันตาย
ลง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 
ได้สิได้
ไปพวกไงพวกไงชิวชิวชิวตายตายชุดเต็มตายชุดเต็มตายชุดเต็มตายอีกเล่นแบบน้ำเออเล่นแบบน้ำเล่นแบบน้ำที่พี่เบสสอนเล่นแบบน้ำ
เล่นแบบน้ำอย่าเล่นแบบไฟ
ยี่กูจะหลุดดิเล่นแบบน้ำกูยังไม่รู้เลยคือเฮียเลยแบบน้ำเล่นแบบน้ำไอ้สัส
ไหนนะพี่กับเราไหวนะ
ไม่ผมเก็บเห็ดให้ไง
ไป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 มาเติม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 มายังไงเราก็ไหวยังไงเราก็ไหวเฮีย
ชนะแล้วเนี่ย
สองตัวจะเปล่าสองตัว
เนี่ยชนะแล้วเนี่ยเรา
มาดิก็เติมมาดิพี่มีปืนพี่มีปืน
มาแล้ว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 
ไอ้หลบทุกอย่างเมื่อกี้เนี่ย
มาช่วยดัน
เย็นๆพี่ผมกำลังไป
สวยสวยชนะใช่ไหม
ชนะพี่ชนะพี่ไหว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 พี่เบสยังไงประเมินสถานการณ์หน่อย
พี่กำลังเดินไป
สถานการณ์
ก็เลยเดินไปพี่ประเมินหน่อยประเมินหน่อยพี่ผมจะได้ตัดสินใจ
หินทั้งที
พี่พูดมายังไงพี่เบสพี่ดูสถานการณ์ยังไง
ดันดันดัน
ไปน้ำมันพยายามไปได้ไหมไอ้ของนี้ตัดเลย
ไอ้บานดันเออไอ้บานดันแล้ว
ไอ้
ของ
จัดเลยไอ้บ้ายิงตายเยอะ
ไอ้บานดันดันเฮียก็ไม่มีเฮียสู้ไอ้เฮียเล่นแบบน้ำไอ้สัสที่กูจะหลุดไอ้เหี้ยกูจะหลุดไอ้เหี้ยเล่นแบบน้ำไอ้เหี้ยน้ำเหลวเลยพี่ตอนนี้น้ำเหลวแล้วพี่ดูดิ
เอาแล้วพี่ไอ้พี่เขาได้อยู่พี่เข้าไปพี่เข้าไป
น้ำท่วมพี่น้ำท่วมเลยใช่พี่แบบแขวนที่มันมีไหลน้ำ
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
น้ำเชี่ยวน้ำตกพี่บอกละเอียดหน่อยดีพี่มันมีไหลน้ำพี่เหี้ย
เชื่อเลย
พี่บอกให้เล่นแบบน้ำไงไปเล่นแบบไฟก็แพ้ดิเชี่ย
แม่งเอาแต่ฟ้าแม่งเอาแต่แคมแล้วกูว่าแม่งก็จี้สัสๆเลยว่ะที่เห็นแก๊งพวกมึงโดนพวกกูฉีกเด็ดอ่ะกูเซยูมาเตอร์ฟักเกอร์ในมือกูถือเคซี